คุณโยมพอ อาจารย์แจ้ใครเอ่ยประกาศทีละหนึ่งโยมตรงนี้เปิดทางก่อนได้ไหม เพราะไม่งั้นเจ้าภาพถวายไม่ได้ เนาะเออ จ้าจ้า ปักใส่ เรานี่เป็นยังไงล่ะ
เมื่อวานเจอกัน
เป็นยันหลวงปู่กวยทุตินทโลนะ
เมื่อวานเจอกันเมื่อวานเจอกันท่านรักชาติกิริวัฒนศักดิ์อ้าวไปถ่าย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 เลยถ่ายเลย
นะ ที่เป็นยันนำเลิกนี่นะ
เอาเลย ท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ
อาตมา รัตนาบารมีหลวงพ่อกวยทุตินทโร วันเดี๋ยวคุณโยมหลังจากครบแล้ว อาจารย์หมู อาจารย์หมู ก็ให้ทำเบ้า
บัดนี้นะจะได้ประกอบพิธีเททองจะได้อัญเชิญเป้าหลอมมารับแผ่นทองจากทุกท่านนะครับนะที่เป็นเจ้าภาพนะครับจากนั้นจะนำไป นะเทประกอบพิธีเททองสืบไปนะครับ
ขอ ไม่ใช่ถือไม่ต้องแกะนี่ถืออย่างนี้ยอม เนี่ยยืนถืออย่างเงี้ย แล้วเวลาเป้ามาปุ๊บมือซ้ายจับสายสิญจน์มือขวาตอนนี้ กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปเจริญชัยยะมงคลคาถาขอรับ เจ้าค่ะ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน กันไกรมีดอยู่ในครัวนู่น อย่าไปแย่งกันฐานนชารีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทธาโหตุปิยังมะมะสัพเพชนาปหูชนาสัพเพทิสาสัพเพสมาคมาการโภชนาวิการโภชนาอาคัจฉยะอาคัจฉาหินะมามีมา มหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณัง